นายวีรการบุญตันพัฒนาการจังหวัดแพร่เปิดเผยว่าจังหวัดแพร่โดยกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดแพร่ภายใต้การบริหารงานของคณะกรรมการกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดแพร่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานกรรมการกำหนดจัดทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2566 เพื่อเป็นทุนช่วยเหลือและสนับสนุนการพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 6 ปีที่ครอบครัวยากจนและด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดแพร่จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 31 มีนาคม 2566 เวลา 13:30 น.ณ พระอุโบสถวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงตำบลช่อแฮอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่พร้อมขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นการสร้างมหากุศลแก่ชีวิตและครอบครัวตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวหรือส่งเงินสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดแพร่ได้โดยตรงที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ศาลากลางจังหวัดแพร่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอตู้รับบริจาคณจุดต่างๆหรือโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนพัฒนาเด็กชนบทธนาคารกรุงไทยสาขาแพร่บัญชีเลขที่ 502-1-08584-1 พร้อมแจ้งการโอนเงินมาที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่โทรสาร 054-511-243 เพื่อจะส่งใบเสร็จรับเงินซึ่งสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ธนชัยสุวรรณกา สวท.แพร่รายงาน